ชาติกำเนิดมิอาจกำหนดวาสนา ผ้าขี้ริ้วห่อทอง ย่อมมีค่ากว่าผ้าแพรห่ออุจจาระ คนมีปัญญาแม้นตกอยู่ในโคลนตม ก็ย่อมฉายแสงได้ดั่งเพชรน้ำงาม ผิดกับคนพาลแม้นนั่งบนกองเงินกองทอง ก็ไม่ต่างอะไรกับลิงได้แก้ว เสียงระฆังตีบอกเวลาเพลดังแว่วมาจากวัดท้ายตลาด บรรยากาศภายในเรือนสัตตบงกช ร้านค้าผ้าไหมที่ใหญ่ที่สุดในย่านตลาดน้ำกำลังคึกคักไปด้วยผู้คน บรรดาบ่าวไพร่ต่างวิ่งวุ่นขนพับผ้าไหมเนื้อดีจากแดนเหนือและแดนอีสาน ขึ้นมาเรียงรายอวดโฉมแก่สายตาเหล่าคุณหญิงคุณนาย ที่มาเลือกซื้อหากันไม่ขาดสาย บนตั่งไม้มะค่าขัดเงาวับกลางร้าน แม่นายชื่น หญิงวัยกลางคน รูปร่างท้วม แต่งกายด้วยผ้าไหมราคาแพงระยับ สวมสร้อยทองเส้นโตเท่าโซ่ล่ามช้าง นั่งพัดวีด้วยพัดขนนกยูง วางท่าทางประหนึ่งนางทยา นางคอยชี้นิ้วสั่งการด้วยเสียงอันดังจนแสบแก้วหู นางปริก เอ็งระวังหน่อยสิวะ นั่นผ้าไหมยกทองจากเมืองนครเชียวนะ พับละหลายชั่ง ขืนทำเปื้อนข้าจะสั่งโบยหลังลาย แม่นายชื่นตวาดแวดใส่บ่าวไพร่ ก่อนจะหันมาฉีกยิ้มหวานหยดย้อยกับลูกค้ากระเป๋าหนัก รับน้ำลอยดอกมะลิเย็นๆก่อนไหมเจ้าคะคุณหญิง ผ้าล็อตนี้อีฉันคัดมาเองกับมือ รับรองว่าไม่มีที่ไหนงามเท่าเรือนสัตตบงกชแล้วเจ้าค่ะ ทว่าเบื้องหลังฉากหน้าที่สวยหรูนั้น ลึกเข้าไปในมุมสลัวด้านหลังร้าน หญิงสาวร่างบางในชุดเสื้อคอกระเช้า และผ้าซิ่นฝ้ายเก่าๆ นามว่าบัวแก้วกำลังนั่งหลังขดหลังแข็งดีดลูกคิดรางไม้ด้วยความคล่องแคล่ว สายตาอันเฉียบคมของนางกวาดมองบัญชีรายรับรายจ่ายที่กองสูงท่วมหัว สลับกับตรวจสอบคุณภาพเส้นไหมที่กองอยู่ข้างกาย บัวแก้วเป็นเพียงหญิงกำพร้าที่เคยเป็นลูกจ้างก้นครัว แต่เพราะนายกล้าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่นายชื่น เกิดพึงใจจนได้เสียกัน แม่นายชื่นจึงจำใจรับมาเป็นสะใภ้อย่างเสียไม่ได้ แต่แทนที่จะยกย่อง นางกลับใช้งานบัวแก้วเยี่ยงทาสในเรือนเบี้ย แม่บัวแก้ว เสียงเรียกเบาๆจากหัวหน้าคนงานเก่าแก่ดังขึ้น ผ้าไหมมัดหมี่ชุดนี้สีมันดูตุ่นๆชอบกล ข้าเกรงว่าจะย้อมด้วยสีเคมีไม่มาตรฐาน บัวแก้ววางลูกคิดลง นางใช้นิ้วมือเรียวสัมผัสเนื้อผ้า แล้วยกขึ้นดมกลิ่นเพียงครู่เดียว ก่อนจะส่ายหน้า ลุงบุญ ผ้าชุดนี้ตีกลับไปเถิด อย่ารับไว้ มันไม่ใช่สีธรรมชาติ มันย้อมแมวมา ถ้าเราเอาไปขายชื่อเสียงเรือนสัตตบงกชที่สั่งสมมาจะป่นปี้หมด แต่แม่นายชื่นสั่งให้รับไว้นะครับ บอกว่าราคาถูกดีจะได้กำไรเยอะๆ ลุงบุญแย้งอย่างหนักใจ บัวแก้วถอนหายใจยาว นางหยิบพู่กันจีนจุ่มหมึก แล้วเขียนบันทึกกำกับลงไป เชื่อฉันเถอะลุงบุญ กำไรน้อยหน่อยแต่ลูกค้าเชื่อถือ ย่อมดีกว่ากำไรมากแต่ขายได้ครั้งเดียว เดี๋ยวฉันจะไปเจรจากับแม่นายเอง หญิงสาวเดินถือบัญชีออกมาหน้าร้าน ทันทีที่แม่นายชื่นเห็นหน้าลูกสะใภ้ รอยยิ้มหวานเมื่อครู่ก็หุบลงทันที เปลี่ยนเป็นสายตาเหยียดหยาม เสนอหน้าออกมาทำไม ข้าบอกให้เอ็งคุมบัญชีอยู่หลังร้านไม่ใช่หรือ เดี๋ยวเสนียดความจนจะมาติดลูกค้าข้า แม่นายชื่นกระซิบด่าเสียงรอดไรฟัน คุณแม่เจ้าคะ บัวแก้วเอ่ยอย่างนอบน้อม ผ้าไหมชุดที่มาส่งเมื่อเช้า ฉันเกรงว่ารับไว้ไม่ได้นะเจ้าคะ เนื้อผ้ามันหยาบ ย้อมสีไม่ดี หากลูกค้าเอาไปซักน้ำแรก สีจะตกใส่ตัว เสียชื่อร้านเรานะเจ้าคะ แม่นายชื่นตาวาวโรจน์ คว้าพับผ้าฟาดลงบนโต๊ะ เอ็งจะมารู้อะไรดีไปกว่าข้า ข้าขายผ้ามาตั้งแต่เอ็งยังไม่เกิด ผ้าถูกๆ แบบนี้แหละกำไรดี เอ็งมันก็แค่เด็กเก็บขยะที่ลูกข้าเก็บมาเลี้ยง อย่ามาทำตัวอวดรู้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แต่คุณแม่เจ้าคะ หุบปาก กลับไปทำงานของเอ็งซะ ถ้าบัญชีวันนี้ไม่เสร็จ ข้าวเย็นก็ไม่ต้องกิน บัวแก้วก้มหน้าลงซ่อนความขมขื่น นางเหลือบไปเห็นนายกล้า สามีของนางที่นั่งเอกเขนกกินขนมอยู่ไม่ไกล เขามองเห็นทุกอย่าง แต่กลับทำเป็นทองไม่รู้ร้อน แสร้งมองนกมองไม้ ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยปากปกป้องเมียตัวเองสักคำ นางค่อยๆ ถอยหลังกลับเข้าไปในมุมมืดหลังร้านดังเดิม มือที่กำพู่กันแน่นจนสั่นระริก เอาเถอะ วันนี้ข้าอาจเป็นเพียงก้อนกรวดในสายตาแม่นาย แต่สักวันข้าจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ก้อนกรวดก้อนนี้แหละ ที่ค้ำจุนเรือนหลังนี้ไม่ให้พังทลายลงมา หารู้ไม่ว่าชะตาชีวิตของบัวแก้วกำลังจะพลิกผันครั้งใหญ่ เมื่อแม่นายชื่นกำลังวางแผนร้ายร่วมกับหญิงงามเมืองผู้หนึ่ง เพื่อเขี่ยเพชรในตมเม็ดนี้ให้พ้นทาง ฟ้าฝนตั้งเค้าทะมึนดำปกคลุมทั่วคุ้งน้ำ ลมพายุพัดกรรโชกแรง จนต้นมะม่วงใหญ่หน้าเรือนสัตบงกชไหวเอนส่งเสียงลั่นเอี๊ยดอ๊าด ราวกับเป็นลางบอกเหตุร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น ภายในเรือนใหญ่ บรรยากาศตึงเครียดจนแทบหยุดหายใจ แม่นายเชื่อนยืนเท้าสะเอวหน้าแดงก่ำอยู่กลางโถงเรือน เบื้องหน้าของนางคือบัวแก้ว ที่ถูกบ่าวไพร่ชายฉกรรจ์สองคนล็อกแขนกดให้คุกเข่าอยู่กับพื้น ข้างกันนั้นมีห่อผ้าเก่าๆ ถูกรื้อกระจุดกระจาย และมีถุงเงินกำมะหยี่สีแดงสดหล่นอยู่ หลักฐานคาตาขนาดนี้ เอ็งยังจะปฏิเสธอีกหรือนางบัวแก้ว แม่นายชื่นตวาดลั่น นิ้วที่สวมแหวนเพชรวูบวาบชี้หน้าด่ากราด ข้าเลี้ยงเอ็งไว้ นึกว่าจะได้บุญ ที่ไหนได้กลับเลี้ยงงูเห่าไว้ในเรือน เงินค่าผ้าไหมที่ข้าจะเอาไปจ่ายนายห้าง มันมาอยู่ในห่อผ้าของเอ็งได้ยังไง บัวแก้วเงยหน้าขึ้นมองแม่ผัวด้วยแววตาที่เจ็บปวดแต่ไม่ยอมจำนน นางรู้ดีว่านี่คือละครฉากใหญ่ที่แม่นายจัดขึ้น คุณแม่เจ้าคะ ฉันทำบัญชีให้ร้านมา 3 ปี เงินทองผ่านมือฉันเป็นพันเป็นหมื่น ฉันไม่เคยคิดคดโกงแม้แต่แดงเดียว แล้วประสาอะไรกับเงินแค่ถุงเล็กๆ นี้ ใครกันแน่ที่เอามันมายัดใส่ห่อผ้าฉัน หวังจะป้ายสีให้ฉันพ้นทาง หุบปาก ยังมาปากดีโทษคนอื่น นางลำดวนเขาเป็นลูกผู้ดีตีนแดง เขาจะมาลดตัวทำเรื่องต่ำช้าแบบเอ็งหรือ ข้าหมดความอดทนกับเอ็งแล้ว วันๆ เอาแต่ทำบัญชีมั่วซั่ว ยักยอกเงินข้าไปปรนเปรอพ่อแม่เอ็งที่บ้านนอกใช่ไหม บัวแก้วหันขวับไปมองที่มุมห้อง ตรงที่กล้าสามีของนางยืนก้มหน้าหลบสายตาอยู่ข้างเสา ข้างกายเขามีแม่หญิงลำดวน สาวงามผู้มั่งคั่งยืนเยาะที่มุมปาก พลางใช้พัดปิดหน้าทำท่ารังเกียจ พี่กล้า บัวแก้วเรียกเสียงเครือ พี่ก็รู้ว่าฉันเป็นคนยังไง ฉันทำงานงกๆ ให้เรือนนี้ รุ่งสางจดค่ำมืด พี่จะไม่พูดอะไรสักคำเลยหรือ พี่เห็นกับตาว่าฉันไม่ได้ขโมย
กล้าสะดุ้งเฮือก เงยหน้าขึ้นมองเมียรักแวบหนึ่ง ก่อนจะเหลือบไปเห็นสายตาพิฆาตของแม่บังเกิดเกล้า เขาจึงก้มหน้าลงต่ำยิ่งกว่าเดิม แล้วเอ่ยเสียงอู้อี้ในลำคอ เออ แม่ข้าว่ายังไงก็คงเป็นอย่างนั้นแหละบัวแก้ว หลักฐานมันก็เห็นๆ อยู่ เอ็งยอมรับผิดเถอะ คำพูดนั้นเปรียบเสมือนมีดกรีดลงกลางใจ บัวแก้วรู้สึกชาไปทั้งร่าง น้ำตาที่พยายามกลั้นไว้ไหลรินออกมาหยดหนึ่ง แต่เป็นหยดสุดท้ายของความอาลัยอาวรณ์ นางสูดลมหายใจลึก แล้วสะบัดตัวจนหลุดจากการเกาะกุมของบ่าวไพร่ ลุกขึ้นยืนประจันหน้าแม่ผัวอย่างท้าทาย ได้ ในเมื่อเรือนนี้ไม่ต้องการความจริง ต้องการแค่แพะรับบาป เพื่อเปิดทางให้สะใภ้ใหม่ ฉันก็จะไป บัวแก้วกล่าวเสียงเรียบแต่กังวานก้อง แต่จำคำฉันไว้ให้ดีนะเจ้าคะคุณแม่ เรือนนี้รุ่งเรืองขึ้นมาได้ ไม่ใช่เพราะบุญเก่า แต่เพราะหยาดเหงื่อและสมองของฉัน วันนี้ฉันเดินออกไปตัวเปล่า แต่สิ่งที่ฉันเอาติดตัวไปด้วย คือสิ่งที่พวกท่านไม่มีวันขโมยไปได้ นั่นคือปัญญา อวดดีนัก แม่นายชื่นเต้นเร่าๆ ไป ไสหัวไปให้พ้นเรือนข้า เสื้อผ้าดีๆ ที่เอ็งใส่ ถอดคืนมาให้หมด เอาไปแต่ผ้าถุงเก่าๆ ที่เอ็งใส่เข้ามา บัวแก้วปลดสร้อยทองเส้นเล็กๆ ที่เป็นของขวัญชิ้นเดียวที่กล้าเคยให้ วางลงบนพื้นแทบเท้าสามี นางก้มลงกราบลาแม่นายหนึ่งครั้ง ไม่ใช่ด้วยความเคารพ แต่เพื่อตัดเวรตัดกรรม แล้วหันหลังเดินลงจากเรือนไปท่ามกลางสายฝนที่เริ่มโปรยปราย โดยไม่หันกลับมามองเสียงร้องด่าทอที่ไล่หลังมา ร่างบางเดินโซซัดโซเซไปตามทางเดินดินโคลน มุ่งหน้าสู่วัดร้างท้ายตลาด นางไม่มีที่ไป ไม่มีเงินติดตัว ท้องฟ้ามืดมิดไร้แสงจันทร์ แต่ทว่าในความมืดนั้นกลับมีแสงตะเกียงดวงหนึ่งส่องสว่างรออยู่ที่ศาลาริมน้ำ ชายชราชาวจีนรูปร่างสันทัด ใบหน้าอิ่มเอิบด้วยเมตตา ยืนถือตะเกียงรออยู่ เขาคือเถ้าแก่เซ้ง พ่อค้าสำเภาใหญ่คู่ค้าสำคัญของเรือนสัตตบงกช ที่บัวแก้วเคยเจรจาการค้าด้วยบ่อยครั้ง อาซ้อบัวแก้ว
เถ้าแก่เซ้งเอ่ยทักด้วยสำเนียงแป่งๆ อั๊วได้ข่าวจากคนเรือว่าลื้อถูกไล่ออกมา อั๊วมารอที่นี่เพราะคิดว่าลื้อต้องมาทางนี้ บัวแก้วยกมือไหว้ เถ้าแก่ ฉันไม่มีอะไรเหลือแล้วจ้ะ ไม่ใช่ซ้อของร้านใหญ่อีกต่อไปแล้ว เถ้าแก่เซ้งหัวเราะร่า ใครว่าลื้อไม่มีอะไร ลื้อมีสิ่งที่ล้ำค่ากว่าร้านนั้นเยอะ อั๊วทำการค้ากับเรือนสัตตบงกช เพราะอั๊วเชื่อมือลื้อ ไม่ใช่เชื่อปากแม่นายชื่น พอลื้อไม่อยู่ ร้านนั้นก็เหมือนเรือขาดหางเสือ เถ้าแก่ยื่นถุงเงินถุงหนึ่งให้บัวแก้ว เอาทุนนี้ไป อั๊วรู้ว่าลื้อรู้จักช่างทอฝีมือดีที่แม่นายชื่นไม่เห็นค่า ไปรวบรวมพวกเขามา ทอผ้าลายใหม่ที่ลื้อเคยเล่าให้อั๊วฟัง แล้วอั๊วจะรับซื้อทั้งหมดเอง ให้ราคาดีกว่าที่ให้แม่นายชื่นด้วย บัวแก้วมองถุงเงินในมือ น้ำตาแห่งความตื้นตันเอ่อล้น นางเงยหน้ามองเถ้าแก่เซ้งด้วยแววตามุ่งมั่นดุจหินผา ความเจ็บปวดจากความรักที่ถูกหักหลังมลายหายไปสิ้น เหลือเพียงไฟแห่งการต่อสู้ที่ลุกโชน
ขอบพระคุณเถ้าแก่จ้า ฉันสัญญาว่าภายใน 1 เดือน ผ้าไหมของฉันจะงดงามจนผ้าของเรือนสัตตบงกชกลายเป็นแค่เศษผ้าเช็ดเท้า สายลมพายุพัดแรงขึ้น แต่มันไม่ได้พัดพาให้บัวแก้วหนาวเหน็บอีกต่อไป แต่มันกำลังพัดพาเอากลิ่นอายแห่งความเปลี่ยนแปลงมาสู่ลุ่มน้ำแห่งนี้ นกไร้ไม้เกาะ บัดนี้ได้พบกิ่งไม้ทองคำที่จะพามันบินสูงเสียยิ่งกว่าหงส์ปลอมๆ ในกรงทองเสียอีก
กาลเวลาล่วงเลยไป3 เดือน ประหนึ่งสายน้ำไหลที่ไม่หวนคืน ณ เพิงพักท้ายวัดร้างที่เคยเงียบเหงา บัดนี้กลับอื้ออึงไปด้วยเสียงกี่ทอผ้าที่กระทบกันดังประสานกันเป็นจังหวะดนตรีแห่งความมุมานะ บัวแก้วในชุดผ้าฝ้ายเรียบง่าย แต่มัดผมทะมัดทะแมงกำลังเดินตรวจตราดูผลงานของเหล่าช่างทอฝีมือเอก คนเหล่านี้คือคนเก่าคนแก่ของเรือนสัตตบงกชที่ถูกแม่นายชื่นขับไล่ไซส่ง เพียงเพราะแก่ชราหรือเจ็บป่วย แต่บัวแก้วกลับมองเห็นค่า ไปตามตัวมารักษาแล้วให้ข้าวให้น้ำจนพวกเขากลับมามีแรงกายแรงใจ ทอผ้าถวายหัวให้นาง แม่บัวแก้ว ป้าสาย หัวหน้าช่างทอ ยกผืนผ้าไหมสีเหลือบทองขึ้นอวดแสงตะวัน ดูสิจ๊ะ ลายเกล็ดมังกรที่แม่บัวแก้วคิดค้นขึ้น พอย้อมด้วยเปลือกประดู่หมักโคลน ตามสูตรโบราณ สีมันเข้มขลังดั่งทองทาจริงๆ บัวแก้วลูบไล้เนื้อผ้าที่ละเอียดนุ่มนวล รอยยิ้มแห่งชัยชนะปรากฏขึ้นที่มุมปาก งามมากจ้ะป้าสาย ผ้าผืนนี้แหละ จะเป็นปีกให้พวกเราบินหนีจากความยากจน เถ้าแก่เซ้งท่านสัญญาแล้วว่าหากเราทอได้ตามกำหนด ท่านจะส่งขึ้นสำเภาไปขายถึงเมืองจีน รับรองว่าชื่อของผ้าไหมบ้านใบบัวจะต้องระบือไกล ในขณะที่กิจการของบัวแก้วกำลังรุ่งโรจน์ดุจตะวันรุ่ง ฝั่งเรือนสัตตบงกชกลับกำลังมืดมนอันธการดุจตะวันตกดิน ลูกค้าประจำเริ่มหายหน้าหายตา เพราะผ้าไหมล็อตใหม่ที่แม่นายชื่น สั่งย้อมเองโดยใช้สีเคมีราคาถูกเพื่อลดต้นทุน กลับสีตกและเนื้อหยาบกระด้าง พอมีคนมาโวยวายขอคืนเงิน แม่นายชื่นก็ให้บ่าวไพร่ไล่ไปจนเสียชื่อเสียงไปทั่วขุงน้ำ แต่สิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่ากิจการคือความสัมพันธ์ในเรือน โอ๊ย ร้อนจะตายชัก ใครใช้ให้เอากระท้อนเปรี้ยวๆมาให้ฉันกิน เสียงแหลมปรี๊ดของแม่หญิงลำดวนดังลั่นเรือน นางปานมีดปอกผลไม้ลงพื้นด้วยความหงุดหงิด แม่นายชื่นที่กำลังเครียดเรื่องบัญชีตัวแดง เดินกระแทกเท้าเข้ามา แม่ลำดวน วันๆเอ็งจะไม่ทำอะไรเลยหรือ ผัวเอ็งก็มัวแต่ไปชนไก่ ส่วนเอ็งก็นั่งกินนอนกินเป็นคุณนาย บัญชีร้านก็ไม่ดู ลูกค้าก็ไม่ต้อนรับ ข้าเอาเอ็งมาทำสะใภ้หรือเอามาทำเทวรูปบูชา อ้าว คุณแม่ ก็คุณแม่ไปสู่ขอฉันมาเองไม่ใช่หรือ ฉันลูกพระยาเกียรติยศค้ำคอ จะให้มานั่งหลังขดหลังแข็งดีดลูกคิดเหมือนนางบัวแก้วได้ยังไง มือฉันมีไว้ใส่แหวนเพชร ไม่ได้มีไว้ทำงาน นางลูกเนรคุณ แม่นายชื่นชี้นิ้วสั่นระริก ข้าไม่น่าหลงผิดไล่นางบัวแก้วไปเลย มันยังกตัญญูกว่าผู้ดีตีนแดงอย่างเอ็งร้อยเท่า
ก็ไปตามมันกลับมาสิ ลำดวนสวนทันควัน ถ้ามันยอมกลับมานะ แต่ได้ข่าวว่าตอนนี้มันรวยแล้วนี่ เห็นเถ้าแก่เซ้งหอบเงินไปให้มันเป็นหยิบหีบ ส่วนเรือนนี้ ใกล้จะล่มจมเต็มที คำพูดของลำดวนแทงใจดำแม่นายชื่นจนแทบกระอักเลือด แต่จุดแตกหักที่แท้จริงมาถึงในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเรือสำเภาของเถ้าแก่เซ้งเทียบท่า ไม่ใช่เพื่อมารับสินค้าจากเรือนสัตบงกชเหมือนเคย แต่กลับล่องเลยไปจอดเทียบที่ท่าน้ำหน้าวัดร้างของบัวแก้ว ชาวบ้านต่างพากันไปมุงดูด้วยความตื่นเต้น เมื่อเห็นบ่าวไพร่ขนหีบผ้าไหมลายเกล็ดมังกรขึ้นเรือนับร้อยพับ พร้อมกับเถ้าแก่เซ้งที่มอบตั๋วแลกเงินใบใหญ่ให้บัวแก้วอย่างเอิกเกริก ข่าวลือสะพัดไปถึงหูแม่นายชื่นว่า เจ้าสัวใหญ่จากพระนครเหมาผ้าของแม่บัวแก้วไปตัดชุดขุนนางทั้งกรม แม่นายชื่นทรุดฮวบลงกับเก้าอี้ หมดเรี่ยวแรง แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดยังไม่จบ เมื่อถิดกล้าลูกชายตัวดีวิ่งหน้าตื่นขึ้นมาบนเรือน แม่ แม่จ๋า แย่แล้ว กล้าละล่ำละลัก แม่ลำดวน แม่ลำดวนหนีไปแล้วจ้ะ อะไรนะ แม่นายชื่นเบิกตาโพลง นางขนเครื่องเพชร สินสอดทองหมั้นที่แม่ให้ แล้วก็เงินในเก๊กร้านไปหมดเกลี้ยงเลยจ้ะ นางทิ้งจดหมายไว้บอกว่า ไม่อยากจมน้ำตายไปกับเรือผุๆ ลำนี้ แม่นายชื่นกรีดร้องโหยหวนออกมาสุดเสียง ราวกับคนเสียสติ ความโลภและความหลงในยศศักดิ์จอมปลอม ได้ย้อนกลับมาทำลายทุกสิ่งที่นางสร้างมากับมือ จนบัดนี้ไม่เหลือชิ้นดี แสงตะวันยามเย็นสาดส่องลงมาที่เรือนสัตบงกชที่เงียบเหงาวังเวง ผิดกับทางฝั่งเรือนแพริมน้ำของบัวแก้ว ที่บัดนี้กำลังมีงานฉลองเล็กๆ เลี้ยงดูปูเสื่อช่างทอและบ่าวไพร่ บัวแก้วยืนมองสายน้ำที่ไหลเอื่อย นางไม่ได้รู้สึกสะใจที่เห็นอดีตแม่ผัวพินาศ แต่นางรู้สึกโล่งใจที่ตนเองหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนั้นมาได้ แม่บัวแก้ว เถ้าแก่เซ้งเดินเข้ามาหา ตอนนี้ลื้อมีเงินทุนมากพอแล้ว ลื้อจะทำยังไงต่อ บัวแก้วหันมายิ้ม แววตาเป็นประกายเด็ดเดี่ยว ฉันได้ยินว่าเรือนสัตบงกชกำลังประกาศขายทอดตลาดเพื่อใช้หนี้ ฉันจะซื้อมันไว้จ้ะเถ้าแก่ ไม่ใช่เพื่อกลับไปอยู่ แต่เพื่อเปลี่ยนมันให้เป็นโรงทอผ้าสำหรับคนยากไร้ ให้มันเป็นตำนานบทใหม่ที่ไม่มีคำว่ากดขี่อีกต่อไป
หงส์ปีกหักในวันวาน บัดนี้ได้งอกปีกใหม่ที่แข็งแกร่งและสง่างาม พร้อมแล้วที่จะบินกลับไปทวงคืนศักดิ์ศรีในถิ่นเดิม แต่ในฐานะใหม่ที่สูงส่งกว่าเดิม แดดบ่ายคล้อยสาดแสงแรงกล้าลงมาที่เรือนสัตบงกช ที่ความร้อนนั้นยังมิอาจเทียบได้กับความร้อนรุ่มในใจของแม่นายชื่นและทิดกล้า
บัดนี้ ข้าวของเครื่องใช้ในเรือนถูกขนออกไปจนเกือบหมดเกลี้ยง เพื่อนำไปขัดดอก นายหน้าทวงหนี้รูปร่างกำยำ ยืนคุมเชิงอยู่หน้าบันไดเรือน ประกาศก้องด้วยเสียงอันดัง แม่นายชื่น ถึงกำหนดชำระหนี้แล้ว หากวันนี้หาเงินมาชดใช้ไม่ได้ ข้าจำต้องยึดเรือนหลังนี้และที่ดินทั้งหมดตามสัญญา แม่นายชื่นนั่งพับเพียบอยู่กับพื้น ร้องไห้ฟูมฟายจนตัวสั่น โธ่พ่อคุณ ผัดผ่อนข้าอีกสักนิดเถิด ข้ากำลังหาทางอยู่ อย่าเพิ่งไล่ข้ากับลูกชายไปเลย เราไม่มีที่ไปแล้ว กล้าได้แต่นั่งก้มหน้ากอดเข่า หมดสภาพลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่เคยอวดเบ่ง ทันใดนั้น เสียงตะโกนจากท่าน้ำก็ดังขึ้น มีเรือมา เรือลำใหญ่มาก ดูท่าจะเป็นเศรษฐีมาช่วยแล้ว แม่นายชื่นรีบปาดน้ำตา เงยหน้าขึ้นมองด้วยความหวัง เห็นเรือลวดลายวิจิตรแล่นเข้ามาเทียบท่าอย่างสง่างาม บ่าวไพร่แต่งกายสะอาดสะอ้านนับสิบคน กุลีกุจอลงมาเทียบไม้กระดาน และเมื่อร่างของผู้มาเยือนก้าวขึ้นมาจากเรือน ทุกคนในเรือนสัตบงกชต่างตกตะลึงจนลืมหายใจ หญิงสาวในชุดผ้าไหมสีเม็ดมะขาม ปักดิ้นทอง ทัดดอกจำปาที่หู ดูสง่าผ่าเผยดุจนางพญา นางคือ บัวแก้ว บัวแก้ว กล้าร้องเรียกด้วยความดีใจระคนตกใจ เขาถลาจะเข้าไปหา บัวแก้ว เอ็งกลับมาช่วยพี่ใช่ไหม พี่รู้อยู่แล้วว่าเอ็งยังรักพี่ บัวแก้วยกมือขึ้นห้ามเพียงเล็กน้อย แต่สายตาที่มองมานั้นเย็นชาจนกล้าชะงักเท้า หยุดอยู่ตรงนั้นเถิดพ่อกล้า ฉันมาที่นี่ในฐานะคนมาซื้อเรือน ไม่ใช่ในฐานะเมีย นางหันไปพยักหน้าให้บ่าวไพร่ยกหีบเงินขึ้นมาวางตรงหน้านายหน้าทวงหนี้ หนี้ทั้งหมดของเรือนสัตบงกช ฉันขอรับชดใช้แทนทั้งหมด แลกกับโฉนดที่ดิน และสิทธิ์ขาดในเรือนหลังนี้แต่เพียงผู้เดียว นายหน้าทวงหนี้รีบกุลีกุจอรับเงิน ตรวจนับอย่างรวดเร็ว ก่อนจะส่งมอบโฉนดให้บัวแก้วด้วยความนอบน้อม แม่นายชื่นเห็นดังนั้นก็รีบคลานเข่าเข้ามาหาบัวแก้ว น้ำตานองหน้า แม่บัวแก้ว แม่รู้ว่าแม่ผิดไปแล้ว ยกโทษให้แม่เถิดนะ แม่แก่แล้ว เอ็งเป็นคนกตัญญู คงไม่ใจร้ายไล่ข้ากับพ่อกล้าไปนอนข้างถนนหรอกใช่ไหม
บัวแก้วมองดูหญิงชราที่เคยโขกสับนางสารพัด ภายในใจไม่ได้มีความเคียดแค้นอาฆาต แต่ก็ไร้ซึ่งความศรัทธาเช่นกัน นางถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่เฉียบขาด อีฉันไม่ใช่คนใจร้ายใจดำเจ้าค่ะคุณแม่ อีฉันจะไม่ไล่พวกท่านเหมือนที่พวกท่านไล่อีฉัน แม่นายชื่นและกล้ายิ้มออกด้วยความโล่งใจ แต่รอยยิ้มนั้นต้องชะงักค้างเมื่อบัวแก้วพูดประโยคต่อมา พวกท่านจะอยู่ที่นี่ต่อไปก็ได้ แต่ไม่ใช่ในฐานะเจ้านายของเรือนอีกต่อไป บัวแก้วชี้ไปที่เรือนเล็กท้ายสวน ที่พักของบ่าวไพร่ที่นางเคยอาศัยอยู่ เรือนใหญ่นี้ อีฉันจะใช้เป็นโรงทอผ้า และที่สอนหนังสือลูกหลานชาวบ้าน ส่วนคุณแม่และพ่อกล้า เชิญย้ายไปอยู่ที่เรือนท้ายสวน คุณแม่มีหน้าที่ปอกหมากพลูและคัดแยกเศษด้าย ส่วนพ่อกล้า ร่างกายยังแข็งแรง ให้ไปช่วยงานแบกหาม และพายเรือส่งของ อะไรนะ แม่นายชื่นหวีดร้อง จะให้ข้าไปเป็นบ่าวหรือ ข้าเป็นแม่ผัวเองนะ นั่นมันเรื่องในอดีต ท่านลืมแล้วหรือ
บัวแก้วจ้องตาแม่นายชื่นเขม็ง แววตาเด็ดเดี่ยวดุจหินผา ที่นี่ไม่มีแม่ผัวลูกสะใภ้ มีแต่นายจ้างกับลูกจ้าง กฎของเรือนใบบัวแก้วมีข้อเดียว คือ คนไม่ทำย่อมไม่ได้กิน หากคุณแม่รับเงื่อนไขนี้ไม่ได้ ก็เชิญเก็บเสื้อผ้าออกไปหาที่อยู่ใหม่ตามสบายเถิดเจ้าค่ะ แม่นายชื่นคอตก หมดสิ้นหนทาง นางรู้ดีว่าหากก้าวออกไปจากที่นี่ ก็มีแต่อดตาย จึงจำต้องก้มหน้ารับชะตากรรมที่ตนเองเคยก่อไว้ นับตั้งแต่วันนั้น เรือนสัตตบงกชก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเรือนใบบัว บัวแก้วปกครองบริวารด้วยความเมตตาและยุติธรรม กิจการทอผ้ารุ่งเรือง จนกลายเป็นสินค้าขึ้นชื่อของแผ่นดิน ชาวบ้านต่างสรรเสริญในความเก่งกาจและน้ำใจของนาง ส่วนแม่นายชื่นและทิดกล้า ต้องใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างยากลำบากตามอัตภาพ ต้องตื่นแต่เช้ามาทำงานแลกข้าวแดงแกงร้อน คอยมองดูอดีตลูกสะใภ้ที่ตนเคยดูแคลน นั่งบัญชาการอยู่บนตั่งทองที่ตนเคยนั่ง ด้วยความรู้สึกเสียดายและละอายใจไปจนวันตาย เรื่องราวของบัวแก้วกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา สอนใจให้รู้ว่า ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเพียงหัวโขนที่สวมใส่ ปัญญาและความดีงามต่างหากคือเนื้อแท้ ผู้ที่ดูถูกคนต่ำต้อย วันหนึ่งอาจต้องก้มหัวให้คนที่ตนเคยเหยียบย่ำ ดั่งคำโบราณว่า ไม้ล้มข้ามได้ แต่คนล้มอย่าข้าม
จบบริบูรณ์ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ